สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะทำแก๋งฮังเลเจ้า เนื้อหมูนี่หมักไว้เป๋นเกือบวันนะ เพราะว่าบ่มีเวลาทำ มีกระเทียม ขิง น้ำส้มมะขามเปียก หอมแดง น้ำตาลอ้อยเจ้า แต่เครื่องปรุงทุกอย่างอยู่ในครัวเนาะ มันจะเต็มโต๊ะเจ้า ไปเจ้า เฮาไปทำกั๋นเนาะ แก๋งฮังเลอาหารเหนือเจ้า หมักเครื่องเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งฮังเล แก๋งฮังเลเจ้า แก๋งฮังเลเป๋นอาหารภาคเหนือเนาะ สูตรดั้งเดิมมาก็เป๋นของพม่าเนาะ แต่ป้าดาวจะทำสูตรของม่านเจ้า เนื้อหมู ป้าดาวใจ๊สามจั้นกับอันเนื้อแดงปนกั๋นเนาะ หั่นชิ้นพอคำเจ้า เวลาเฮากิ๋นมันจะได้ง่ายเนาะ ตุ๋นอย่างน้อย 3 ชั่วโมงเจ้า ทำเมื่อเจ๊าได้กิ๋นมะแลงเนาะ ขิงถ้าใผชอบก็ใส่เยอะๆ เจ้า ป้าดาวใส่เยอะเนาะ ความหั่นจะผ่าครึ่งผ่ากลาง หรือจะหั่นหยาบๆ หรือว่าจะซอยละเอียด แล้วแต่ชอบเจ้า ขิงเจ้า หรือจะหั่นใส่เป๋นแว่น เป๋นแว่นก็ได้เจ้า ขิงเจ้า แล้วแต่ชอบเนาะ ใส่เครื่องเยอะๆ เจ้า อร่อย ถั่วลิสงเจ้า เอาละ ทีนี้ก็ใส่น้ำหื้อท่วมเจ้า ใส่น้ำหื้อท่วมหมูเนาะ ปิดฝาหม้อเจ้า ระหว่างเฮาตุ๋นนี่ก็มาคนเป๋นบางครั้ง บ่หื้อมันติดหม้อ ใต้หม้อเจ้า ถ้าใผมีเวลาก็ตุ๋นไปเลยเจ้า 2-3 ชั่วโมงเจ้า ใส่ซอสหอยเจ้า กะเอาเนาะ ชิมดูได้เจ้า <laughs> เพราะว่าแต่ละครั้งทำแก๋งฮังเล ความนักความน้อยมันบ่เต้ากั๋น ซีอิ๊วขาวเจ้า น้ำป๋าเจ้า ชิมดู ชิมดู ได้ละ 1 ชั่วโมงนะเจ้า ก็เดี๋ยวตุ๋นแหมเจ้า แหม 2 ชั่วโมงเจ้า ถ้าน้ำมันแห้งเติมได้เจ้า เพราะทำกิ๋นเนาะ น้ำกระเทียมดองกับกระเทียมเจ้า ใส่ไปเจ้า ทั้งเนื้อทั้งน้ำ เหมาะ เหมาะเจ้า พอนี้เนาะ <coughs> ตุ๋นต่อเจ้า ใส่น้ำตาลอ้อยเจ้า เวลากิ๋นกับข้าวสวยบ่ดีหื้อน้ำแห้งนะเจ้า น้ำส้มมะขามเปียกเจ้า ความเปรี้ยว ความเผ็ด ความหวาน ใผชอบแบบไหนทำกั๋นเอาเองเจ้า รสชาตินี่ส่วนมากจะบ่เหมือนกั๋นเจ้า ความชอบเนาะ ชอบเผ็ดกะ ชอบหวานกะ ชอบเค็มกะ เปรี้ยวกะ แต่ป้าดาวชอบสามรสเจ้า มีเวลาตุ๋นเมินๆ เจ้า 2-3 ชั่วโมงเจ้า ถ้าใค่หื้อดี 3 ชั่วโมง ป้าดาวใจ๊เนื้อหมูคืออันกิโลนึ่งเนาะ มีทั้งติดสามจั้น เนื้อแดง แล้วก็อัน พอดีป้าดาวใส่เครื่องเยอะ มันก็เลยได้เป๋นกระทะ เป๋นหม้อขางนั่นนะ <laughs> กระทะ กระทะอีกอะ บ่ใจ้หม้อขางหยังอีกอะ โอ้ หม้อขางกับกระทะมันก็อันเดียวกั๋นนั่นเนาะ ตุ๋น 3 ชั่วโมงอะเจ้า น้ำมันแห้งอะ เหมาะ เปื่อยละลายในปาก นัว โอ้ โล่ มาตึงลำขนาด เหมาะ เกลือไปนิดนึ่งเจ้า 1 ช้อนชา มันใส่แต่น้ำป๋า มันจะเลอะจะเกิมเจ้า พอใส่เกลือลงไปมันจะอยู่หมัดเลยเจ้า เหมาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงฮังเลสูตรเหนือ อาหารของภาคเหนือเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ